สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับคนที่กำลังเตรียมตัวสอบนิติกรโดยเฉพาะของปปช
ครับผม
คือเราจะมาตะลุยประมวลกฎหมายอาญาภาคความผิดลักษณะ 2 หมวด 2
ใช่ครับ
ที่ว่าด้วยความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการ ซึ่งเป็นหัวใจหลักของงานนี้เลย
ถูกต้องครับ แหล่งข้อมูลเราวันนี้ก็คือตัวบทกฎหมายล้วนๆเลย ตั้งแต่มาตรา 147 ไปจนถึง 166 เป้าหมายของเราคือไม่ใช่แค่ท่องจำนะ
ค่ะ
แต่คือการจัดกลุ่มให้เห็นภาพใหญ่ทำความเข้าใจแก่นของมัน แล้วก็ที่สำคัญเลยคือแยกข้อแตกต่างที่มักจะเป็นจุดหลอกในข้อสอบให้ได้ครับ
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพจำที่คลาสสิกที่สุดของการทุจริตเลยดีกว่า
ครับ
ก็คือเรื่องเงินเงินทองทองทรัพย์สินของหลวง มาตราที่ว่าด้วยการยักยอกทรัพย์ของเจ้าพนักงานตรงๆเนี่ย มันมีหน้าตาเป็นยังไงคะ
ได้เลยครับ กลุ่มแรกนี้ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มที่โทษหนักที่สุดเลย เป็นการกระทำต่อทรัพย์สินแบบซึ่งซึ่งหน้าเลยนะ เริ่มกันที่มาตรา 147 เจ้าพนักงานเบียดบังทรัพย์
ค่ะ
ถ้าจะพูดให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะ มันคือการที่เจ้าหน้าที่ฉกของหลวงที่ตัวเองมีหน้าที่ดูแลอยู่
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นการซื้อทำจัดการหรือว่ารักษาทรัพย์นั้นอยู่ก็ตาม
อ๋อ คือทรัพย์นั้นต้องอยู่ในความรับผิดชอบของตัวเองโดยตรงก่อนแล้วถึงจะเบียดบังไปได้
ถูกต้องครับ นั่นคือหัวใจเลย และที่สำคัญที่สุดที่จะเป็นตัวชี้เป็นชี้ตายในหลาย ๆ มาตราที่เราจะคุยกันวันนี้ คือองค์ประกอบภายในที่เรียกว่าเจตนาพิเศษ
ค่ะ
โดยทุจริตคำนี้สำคัญมาก
คำว่าโดยทุจริตเนี่ยขอขยายความตรงนี้ก่อนเลยได้ไหมคะ เพราะน่าจะได้ยินคำนี้บ่อยแน่ ๆ เลย
ดีเลยครับ โดยทุจริตในทางกฎหมายเนี่ยหมายถึงเพื่อแสวงหาประโยชน์ที่มิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมายสำหรับตนเองหรือผู้อื่น
อืม
มันคือเจตนาที่อยู่ในใจ ถ้าพิสูจน์ตรงนี้ไม่ได้นะ ความผิดฐานยักยอกทรัพย์ที่มีโทษจำคุก 5-20 ปีหรือตลอดชีวิตเนี่ย
ค่ะ
อาจจะลดลงมาเหลือแค่ความผิดฐานอื่นที่โทษเบากว่าเยอะเลยก็ได้ มันคือเส้นแบ่งสำคัญเลยครับ
เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องมีเจตนาจะหาประโยชน์ใส่ตัวด้วย งั้นถ้าเจ้าพนักงานไม่ได้เบียดบังทรัพย์ในมือตัวเอง แต่ไปใช้อำนาจขู่เอาจากคนอื่นล่ะคะ จะเป็นมาตราเดียวกันไหม
นั่นเป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะมันจะพาเราไปสู่มาตรา 148 เจ้าพนักงานใช้อำนาจในตำแหน่งโดยมิชอบ
อ๋อ คนละมาตรากัน
ซึ่งแตกต่างจาก 147 อย่างสิ้นเชิงเลย มาตรา 147 คือทรัพย์อยู่ในความดูแลแล้วแอบเอาไป แต่ 148 เนี่ยคือการ action
ค่ะ
ใช้อำนาจของตัวเองไปข่มขืนใจ หรือจูงใจให้คนอื่นเขายอมส่งมอบทรัพย์สิน หรือประโยชน์ให้ พูดง่ายๆก็คือการรีดไถโดยใช้ตำแหน่งเป็นอาวุธนั่นเอง
ฟังดูแล้ว 148 นี่ก้าวร้าวกว่าเยอะเลยนะคะ
ก้าวร้าวกว่าและกระทบกับสิทธิของคนอื่นโดยตรง กฎหมายจึงมองว่าร้ายแรงมาก โทษของ 148 เลยพุ่งไปถึงขั้นสูงสุดเท่าที่เป็นไปได้
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
คือจำคุก 5-20 ปี ตลอดชีวิต หรือแม้กระทั่งประหารชีวิตเลยทีเดียว
โห มีโทษประหารชีวิตด้วย แล้วถ้าไม่ใช่การขู่ แต่เป็นการตกลงกันแบบวินวินล่ะคะ ที่เราเรียกกันติดปากว่าสินบน อันนี้จะอยู่ในมาตราไหนคะ
นั่นคือดาวเด่นอีกดวงเลยครับ มาตรา 149 เจ้าพนักงานเรียกรับหรือยอมจะรับสินบน
มาตรา 149
นี่คือมาตราคลาสสิกของการรับสินบนเลย จุดที่น่าสนใจและข้อสอบชอบเอามาเล่น คือคำว่ายอมจะรับ
หมายความว่ายังไงคะ ยอมจะรับ
หมายความว่าแค่ตกลงดีลกันได้ ยังไม่ทันได้มีการส่งมอบเงินทองกันจริง ๆ ความผิดก็สำเร็จแล้วครับ
อ๋อ แค่ตกลงก็ผิดแล้ว
ใช่ครับ แค่เจ้าพนักงานแสดงเจตนาว่า โอเค ตกลงตามนี้ เดี๋ยวจะไปทำหรือไม่ทำก็เข้าองค์ประกอบแล้ว ซึ่งนี่เป็นข้อได้เปรียบทางยุทธศาสตร์ของปปชหรือพนักงานอัยการเลยนะ
ค่ะ
เพราะการพิสูจน์การส่งมอบเงินสดๆ มันยากกว่าการพิสูจน์ว่ามีการตกลงกันมาก
จริงด้วยค่ะ
และแน่นอนว่าโทษของ 149 ก็อยู่ในระดับเดียวกับ 148 คือมีถึงประหารชีวิตเช่นกัน
น่าสนใจมากค่ะ แสดงว่าในทางปฏิบัติ เวลาปปชจะตั้งข้อหาเจ้าพนักงานที่ได้ทรัพย์สินไป เขาก็อาจจะตั้งข้อหา 147 148 149 ควบกันไปเลย
ใช่ครับ
แล้วก็ให้ศาลเป็นคนวินิจฉัยว่าพฤติการมันเข้าอันไหนมากที่สุดใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นั่นคือกลยุทธ์ในการดำเนินคดีเลย เพราะพฤติการบางอย่างมันคาบเกี่ยวกันมาก และยังมีอีกมาตราในกลุ่มนี้ที่ต้องระวังคือมาตรา 151
ค่ะ 151
ที่ว่าด้วยเจ้าพนักงานใช้อำนาจโดยทุจริต อันเป็นการเสียหายกับรัฐ
อืม
จุดต่างของมาตรานี้กับ 147 คือ 151 เน้นที่ผลลัพธ์คือ ความเสียหายที่เกิดกับรัฐเป็นหลัก แม้ตัวเจ้าพนักงานอาจจะไม่ได้เบียดบังทรัพย์สินไปเป็นของตัวเองโดยตรงก็ตาม
โอเคค่ะ กลุ่มแรกนี่ชัดเจนมาก เป็นเรื่องการเอาทรัพย์สินไปซึ่งซึ่งหน้าโทษหนักสุดๆ ทีนี้มันมีการทุจริตในรูปแบบที่ซับซ้อนกว่านั้นที่ไม่ได้เอาไปตรงๆ
ครับ
แต่เป็นการเข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสียในโครงการต่างๆ หรือที่เรียกว่า conflict of interest กฎหมายมองเรื่องนี้ยังไงคะ
กฎหมายมองการไกลไปถึงจุดนั้นด้วยครับ เพราะมันเป็นรากเหง้าของการทุจริตที่ใหญ่ขึ้นได้ นั่นคือมาตรา 152 เจ้าพนักงานมีส่วนได้เสียในกิจการ
ค่ะ
มาตรานี้ไม่ต้องรอให้เกิดความเสียหายกับรัฐก่อนเลยนะ แค่เจ้าพนักงานที่มีหน้าที่จัดการดูแลกิจการนั้นๆ แล้วเขามีส่วนได้เสียเพื่อประโยชน์ของตัวเองหรือคนอื่นในกิจการนั้นก็ผิดแล้ว
โห แสดงว่านี่เป็นมาตรการในเชิงป้องกันเลย คือกันไม่ให้มีโอกาสเกิดขึ้นตั้งแต่แรก
ใช่ครับ เป็นปรัชญาที่แตกต่างจากกลุ่มแรกโดยสิ้นเชิง ตัวอย่างคลาสสิกเลยนะ คือเจ้าหน้าที่จัดซื้อจัดจ้าง
ค่ะ
แต่ตัวเองแอบมีชื่อเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทที่เข้ามาประมูลงานด้วย
อ๋อ ชัดเลยค่ะ
แม้จะอ้างว่าตัวเองงดออกเสียงในการประชุม แต่การที่อยู่ในตำแหน่งที่มีอิทธิพลต่อกระบวนการนั้น ก็ถือว่ามีส่วนได้เสียแล้ว ซึ่งโทษของมาตรานี้จะเบาลงมาหน่อย คือจำคุก 1-10 ปี
แล้วในกลุ่มผลประโยชน์ทับซ้อนนี้ยังมีมาตราอื่นอีกไหมคะ
มีอีกมาตราที่เฉพาะเจาะจงขึ้นมาหน่อยครับ คือมาตรา 153 เป็นเรื่องของเจ้าพนักงานที่มีหน้าที่จ่ายทรัพย์ แล้วจงใจจ่ายเกินกว่าที่ควรจ่าย
อ๋อ
เพื่อให้ประโยชน์ตกแก่ตนเองหรือผู้อื่น เป็นการเจาะจงไปที่พฤติกรรมการจ่ายเงินโดยเฉพาะเลย
พอพูดถึงเรื่องทรัพย์สินของรัฐ เราคุยเรื่องการเบียดบังทรัพย์สินที่เป็นของไปแล้ว แต่ถ้าเป็นฝั่งรายรับของรัฐล่ะคะ อย่างเช่นภาษีซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ของประเทศเลย
ครับ
กฎหมายมีมาตรการป้องกันเจ้าหน้าที่ที่ทุจริตในเรื่องนี้โดยเฉพาะไหมคะ
เป็นการเชื่อมโยงที่ดีมากครับ แน่นอนว่ามี และเป็นกลุ่มมาตราที่ร้ายแรงมาก เพราะถือเป็นการตัดเส้นเลือดใหญ่ของรัฐโดยตรงเลย
โอ้โห
มีอยู่ 3 มาตราติดกันเลยคือ มาตรา 154 155 และ 156 และที่น่าสังเกตคือทั้ง 3 มาตรานี้มีอัตราโทษรุนแรงระดับเดียวกับกลุ่มแรก คือจำคุก 5-20 ปี หรือตลอดชีวิตเลย
ทำไมถึงต้องมีถึง3มาตราคะ มันต่างกันยังไง
มันคือการอุดช่องโหว่ในทุกขั้นตอนของกระบวนการเก็บภาษีครับ มาตรา 154 คือการเรียกเก็บ หรือละเว้นไม่เรียกเก็บภาษีโดยทุจริต เป็นการเล่นที่ขั้นตอนสุดท้ายเลย
ค่ะ
ส่วนมาตรา 155 จะย้อนกลับไปที่ขั้นตอนการประเมิน คือการกำหนดราคาทรัพย์สินให้ต่ำหรือสูงกว่าจริงโดยทุจริตเพื่อผลทางภาษี
อ๋อ
6 จะเจาะไปที่เจ้าหน้าที่ที่มีหน้าที่ตรวจสอบบัญชีแล้ว ไปแนะนำหรือร่วมมือให้เขาลงบัญชีเท็จเพื่อเลี่ยงภาษี จะเห็นว่ามันครอบคลุมตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำของกระบวนการเลย
ชัดเจนมากค่ะ เรียกว่าปิดทุกประตูจริง ๆ ทีนี้คำถามที่คนทั่วไปอาจจะสงสัยมากที่สุดคือ แล้วถ้าเจ้าพนักงานไม่ได้ทำผิดเรื่องเงินเงินทองทองโดยตรง แต่เป็นการใช้อำนาจหน้าที่แบบไม่ถูกต้อง หรือกลั่นแกล้งคนอื่น หรือไม่ยอมทำงานจนคนอื่นเดือดร้อนล่ะคะ เราจะได้ยินข่าวเรื่องนี้บ่อยมาก
นั่นคือเรากำลังจะพูดถึงมาตราที่อาจจะถูกใช้ฟ้องร้องมากที่สุด และมีความหมายกว้างที่สุดในหมวดนี้เลยครับ
มาตราไหนคะ
นั่นคือมาตรา 157 ที่เราได้ยินกันจนคุ้นหู
มาตรา 157 นี้เอง จุดไหนคะที่คนเตรียมสอบต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษ
หัวใจของมาตรา 157 ที่ต้องแยกให้ขาดจากกันให้ได้คือ มันมีองค์ประกอบความผิดสองส่วนที่แยกกันเด็ดขาด
ค่ะ
ส่วนแรกคือการปฏิบัติ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใด
อื ม
สังเกตนะครับว่าส่วนนี้ไม่จำเป็นต้องมีเจตนาทุจริตเลย แค่ทำหน้าที่โดยมิชอบจนคนอื่นเสียหายก็ผิดแล้ว
อ๋อ เช่นตำรวจมีหน้าที่ต้องรับแจ้งความ แต่ไม่ยอมรับแจ้งความโดยไม่มีเหตุอันควรจนผู้เสียหายหมดอายุความ แบบนี้ก็เข้าข่ายได้ใช่ไหมคะ แม้ตำรวจจะไม่ได้เงินจากใครเลยก็ตาม
ตัวอย่างที่ดีมากครับ นั่นคือส่วนแรก แต่มาตรา 157 ยังมีส่วนที่ 2 คือการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต
ค่ะ
ซึ่งคำว่าโดยทุจริตก็กลับมาอีกครั้ง หมายถึงมีเจตนาแสวงหาประโยชน์นั่นเอง การแยกสองกรณีนี้ออกจากกันได้ คือทักษะสำคัญในการวิเคราะห์ข้อสอบมาตรานี้เลยครับ
นอกจากมาตรา 157 แล้วการใช้อำนาจในทางที่ผิดเกี่ยวกับเอกสารราชการก็เป็นอีกเรื่องใหญ่เลยนะคะ
ใหญ่มากครับ เพราะเอกสารคือหลักฐานและความน่าเชื่อถือของรัฐ มีกลุ่มมาตราที่เกี่ยวข้องโดยตรงเลย เริ่มจากมาตรา 161 การที่เจ้าพนักงานปลอมเอกสาร โดยอาศัยโอกาสที่ตัวเองมีหน้าที่ทำเอกสารนั้นอยู่แล้ว โทษจะหนักกว่าคนธรรมดาที่ปลอมเอกสารตามมาตรา 264
แล้วถ้าไม่ได้ปลอมแต่เป็นการรับรองเรื่องที่ไม่จริงล่ะคะ
นั่นคือมาตรา 162 ครับ การรับรองเอกสารเท็จ ซึ่งในตัวบทมี 4 อนุมาตราที่ต้องไปจำให้แม่นเลยนะครับ
ค่ะ
เช่น รับรองว่ามีการกระทำบางอย่างเกิดขึ้นต่อหน้า ทั้งที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง หรือจงใจไม่จดข้อความที่ต้องจดลงไปในเอกสาร นอกจากนี้ก็ยังมีมาตรา 158 ที่ว่าด้วยการทำทรัพย์หรือเอกสารที่ตนมีหน้าที่รักษาไว้ให้เสียหายหรือสูญหาย
ค่ะ
และมาตรา 159 160 ที่เกี่ยวกับการทำลายหรือใช้ดวงตราของทางราชการโดยมิชอบด้วย
โอ้โห พอไล่เรียงมาแบบนี้แล้วจะเห็นว่ากฎหมายครอบคลุมพฤติกรรมของเจ้าพนักงานไว้รอบด้านจริง ๆ ทั้งเรื่องทรัพย์สินซึ่งหน้า ผลประโยชน์ทับซ้อน การปฏิบัติหน้าที่ ไปจนถึงเรื่องเอกสาร มันยังมีมิติอื่นอีกไหมคะที่กฎหมายต้องการจะคุ้มครอง
มีครับ เป็นกลุ่มสุดท้ายที่อาจจะไม่ได้พูดถึงบ่อยเท่า แต่ก็สำคัญไม่แพ้กัน คือกลุ่มที่เกี่ยวกับการคุ้มครองความลับ และความต่อเนื่องในการดำเนินงานของรัฐ
น่าสนใจค่ะ มีอะไรบ้างคะ
เริ่มจากมาตรา 164 ว่าด้วยการเปิดเผยความลับในราชการ ที่ตนได้รู้มาจากการปฏิบัติหน้าที่ ซึ่งอาจสร้างความเสียหายร้ายแรงได้ สุดท้ายที่อาจจะดูแปลกหน่อย คือมาตรา 166 การละทิ้งงานโดยร่วมกันตั้งแต่ 5 คนขึ้นไป
ละทิ้งงาน
ซึ่งกฎหมายมองว่าเป็นการกระทำที่อาจทำให้กลไกของรัฐหยุดชะงักได้ โดยเฉพาะถ้าทำไปเพื่อบังคับรัฐบาล หรือข่มขู่ประชาชน โทษก็จะหนักขึ้นไปอีก
การจัดกลุ่มแบบนี้ทำให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนขึ้นมากจริง ๆ ค่ะ เราจะเห็นโครงสร้างเลยว่ากฎหมายพยายามจะป้องกันการทุจริตตั้งแต่รูปแบบที่หยาบที่สุด อย่างการปล้นทรัพย์ของรัฐ ไปจนถึงรูปแบบที่ละเอียดอ่อนอย่างผลประโยชน์ทับซ้อน การปฏิบัติหน้าที่ และการรักษาความลับ
ใช่ครับ และถ้าสังเกตเรื่องอัตราโทษ จะเห็นการจัดลำดับความสำคัญของกฎหมายได้อย่างดี ความผิดที่เกี่ยวกับการทุจริตต่อทรัพย์สินของรัฐโดยตรงอย่างกลุ่มแรก หรือกลุ่มที่ทำลายระบบรายได้ของรัฐอย่างกลุ่มภาษี จะมีอัตราโทษสูงสุดเท่าที่เป็นไปได้
อืม
สะท้อนให้เห็นว่ากฎหมายมองว่านี่คืออาชญากรรมที่กัดกร่อนรากฐานของรัฐอย่างรุนแรงที่สุด
ในฐานะที่วันนี้เราเจาะลึกเพื่อคนเตรียมสอบโดยเฉพาะ มีคำแนะนำเชิงกลยุทธ์อะไรทิ้งท้ายไว้ไหมคะ
มี 2 เรื่องหลักๆ ครับ 1 คือต้องแม่นยำในองค์ประกอบเรื่องเจตนาพิเศษ โดยเฉพาะคำว่า โดยทุจริต
ค่ะ
ต้องตอบตัวเองให้ได้เสมอว่าพฤติการในข้อสอบนั้น เข้าข่ายการแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้หรือไม่ เพราะมันคือจุดเปลี่ยนของหลายคดี
ค่ะ
2 คือ ฝึกฝนการเปรียบเทียบครับนำมาตราที่มีลักษณะใกล้เคียงกันมาวางเทียบกันเลย เช่น 147 148 149
อืม
แล้วถามตัวเองว่าเส้นแบ่งที่แท้จริงมันอยู่ตรงไหน ถ้าเป็นเราจะเลือกใช้มาตราไหนในการตั้งข้อหา เพราะนั่นคือสิ่งที่ข้อสอบต้องการจะวัดความเข้าใจของเรา
เป็นคำแนะนำที่นำไปใช้ได้จริงเลยค่ะ สุดท้ายนี้ดิฉันอยากจะทิ้งคำถามให้ได้ไปขบคิดกันต่อนะคะ
เชิญเลยครับ
จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ ลองคิดดูว่าในโลกแห่งความเป็นจริง ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดในการพิสูจน์ความผิดของเจ้าพนักงานตามมาตราเหล่านี้คืออะไร ระหว่างการพิสูจน์เจตนาทุจริตที่มันซ่อนอยู่ในใจของผู้กระทำหรือการเชื่อมโยงพยานหลักฐาน เพื่อแสดงให้ศาลเห็นว่าการกระทำนั้นเป็นสาเหตุของความเสียหายที่เกิดขึ้นจริง ๆ